คือว่าช่วงนี้กันเขาดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปไหมคะอย่างเช่น
ใช่ค่ะ แขนเสื้อไปเปื้อนอะไรมาคะ
กาแฟหกใส่อ่ะ
เขาต้องไปกินข้าวกับผู้หญิงคนนั้นแน่ๆ
เดียใจเย็นๆลูก
กันคะ
มาทำไมกันเลยครับ
ถ้าเกิดว่าลูกน้องคนไหนมีปัญหาเนี่ยก็ไล่ออกได้เลยนะคะ
หนูจะหย่า
ทุกๆอย่างลูกค้าโอเคหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับไม่ไม่มีไม่มีแก้อะไรเลยครับ
ดีมาก เออ แล้วแผนโฆษณาล่ะ ฉันขอดูหน่อยสิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับคุณดีไม่เป็นไรครับ
โอ๊ย แต่ว่าคุณ ฉันว่าท่าทางไม่น่าไหวอะไปล้างตัวก่อนเถอะ
โอเคครับ
กันกลับมาแล้วเหรอคะ แล้วนี่แขนเสื้อไปเปื้อนอะไรมาคะ
อ๋อพอดีกาแฟหกใส่อ่ะนี่ผมพยายามล้างแล้วก็ล้างไม่ออกเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
ค่ะ เสร็จแล้วลงมากินข้าวเย็นนะคะ
เรียกกินได้เลยนะพอดีผมกินมาจากที่ทำงานแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแก้งานต่อด้วย
ค่ะ
คุณเดีย คือฉันซื้อขนมมาฝากอะค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณฟ้า เกรงใจจังเลยค่ะ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะเราเพื่อนบ้านกัน เออ ว่าแต่ กันเขาอยู่ไหนเหรอคะ
กันเขาไปอาบน้ำนะคะ คุณฟ้ามีคุยงานกับเขาเหรอคะ เดี๋ยวเดียไปตามให้
โอ้ไม่ไม่ต้องตามค่ะคือที่ฉันมาฉันอยากจะมาคุยกับคุณเดียนี่แหละค่ะ มาค่ะ <laughs> นั่งนั่งนั่งก่อนค่ะเออ คือฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ เอ่อคือว่าช่วงนี้กันเขาดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปไหมคะอย่างเช่นออกบ้านเช้ากว่าปกติแล้วก็กลับบ้านมาดันซะมืดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าวันหยุดเขาก็ยังออกไปทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นแบบนั้นเลย ทำไมเหรอคะ
ขอโทษนะคะ ถ้าฉันมีอะไรที่จะต้องพูดตรงๆอะค่ะ คือ กันเขาไม่ได้ไปทำงานหรอกค่ะเขาไปหาผู้หญิงค่ะ
อะไรนะคะ
ฉันมีอะไรจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ เป็นใครเหรอคะ
พนักงานบริษัทเนี่ยแหละค่ะ คือว่าพักหลังๆมาเนี้ยฉันเห็นสองคนเนี้ยเขาดูแบบสนิทสนมกันมากเลยนะคะคุณเดียตอนกลางวันเนี่ยก็ยังควงแขนกันไปกินข้าวด้วยกันค่ะ หืมไม่สนใจสายตาชาวบ้านเลยทำตัวน่าเกลียดมากเลยค่ะ
แต่การเขาไม่เคยวอกแวกกับใครเลยนะคะ
โอ้ยไม่เคยไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำนี่คะ กันน่ะเขาเป็นผู้ชายสำเร็จรูปค่ะ มีรถมีบ้านหน้าที่การงานก็ดีแถมหน้าตาก็ยังรูปหล่ออีกพนักงานบริษัทเขาก็ชอบกันทั้งนั้นค่ะ
คนก็รู้ว่าการเขาแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โฮ ผู้หญิงสมัยเนี้ยไม่มีใครเขาแคร์หรอกค่ะแต่งงานได้ก็หย่าได้ค่ะคุณเดีย อุ๊ย ฉันว่า <laughs> ฉันพูดมากไปแล้วอะค่ะเดี๋ยวฉันกลับก่อนดีกว่าขอตัวก่อนนะคะ
เดียพ่อมาเยี่ยม
พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมการใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่มันถึงยากขนาดนี้อะพ่อ งานก็หนัก เงินเดือนก็ไม่พอใช้หนี้ก็เยอะอะ
แต่ลูกไม่ได้สู้คนเดียวนะ ลูกแต่งงานกับกันแล้ว และกันก็เป็นคนขยันมากด้วย
กันเองก็เหมือนกัน พ่อรู้ไหม ว่ามีเพื่อนที่ทำงานกันเขาพยายามจะจีบกัน ทั้งที่รู้ว่ากันเขามีเมียอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวนะ ลูกรู้ได้ยังไงอ่ะทำงานคนละที่กันไม่ใช่เหรอ
เพื่อนที่ทำงานกันเขาบอกค่ะ
แล้วลูกก็เชื่อเขา
พ่อ ถ้าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้หรอก หนูจะหย่า
เดี๋ยวนะเดียใจเย็นๆลูกลูกท้องอยู่นะ
แต่หนูทนให้การผสมเขาไม่ไหว อย่างเก่งหนูก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เหมือนที่พ่อเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไง
แล้วตอนนี้ไอ้กันอยู่ไหน
อยู่ข้างบน กลับมาถึงก็อาบน้ำ บอกว่าเอางานกลับมาทำที่บ้าน ข้าวเย็นก็ไม่กิน ไม่กินข้าวกับหนูมาหลายวันแล้ว หนูว่าเขาต้องไปกินข้าวกับผู้หญิงคนนั้นแน่ๆ
งั้นเอางี้ลูก เดี๋ยวพ่อจะค้างกับลูกสักสองสามวัน เรามาสืบเรื่องนี้ด้วยกัน แต่ตอนเนี้ยพ่อขอให้ลูกใจเย็นๆอย่าเพิ่งวู่วามดีไหม นะ
คุณเดียคะฉันซื้อโจ๊กมาฝาก อ่า ขอโทษนะคะไม่รู้ว่าคุณเดียมีแขกอยู่ค่ะ
คุณพ่อของฉันเองค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณพ่อ เออ คุณเดียคุยกับกันหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
อ้าวฟ้า มาเที่ยวเหรอ
อ๋อจ้ะ
วันนี้วันหยุดนี่ไม่จะไปทำงานเหรอ
เออใช่ทำไมเธอถึงไม่พาพ่อตากับภรรยาไปเที่ยวอ่ะวันนี้วันหยุดนะ
ฉันไปไม่ได้นะสิต้องไปทำงานอ่ะ ฟ้ามาก็ดีแล้วอยู่คุยเป็นเพื่อนเดียเขาหน่อยนะ ผมไปทำงานแล้วนะเดีย ไปครับพ่อ
อืมไปเถอะลูก
<laughs> นี่ อ้างว่าไปทำงานจริงๆไม่ได้ไปทำงานหรอกแอบไปหาผู้หญิงคนนั้นมากกว่า
กันก็บอกว่ากลางปีนี้จะมีการเลื่อนตำแหน่ง ช่วงนี้ก็เลยต้องขยันมากเป็นพิเศษหน่อย
<laughs> คุณพ่อเชื่อเหรอคะ <laughs> ก็แล้วแต่นะคะไม่เชื่อก็ตามใจค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
นี่ลูก ผู้หญิงคนนี้เหรอที่คาบข่าวมาบอกลูก
พ่อพูดซะ พ่อคะ หนูอยากไปดูกันตอนนี้เลยค่ะ
อืม งั้นพ่อว่าลูกไปเตรียมข้าวกล่องดีกว่าเดี๋ยวเราไปหากันด้วยกัน
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยคะ
อ้าว ก็จะได้มีข้ออ้างไปหาเขาไง อย่าคิดแต่จะไปอาละวาดอย่างเดียว เพราะถ้ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันจริงๆเนี่ย มันจะเสียกันทุกฝ่ายเลยนะ กันก็จะเสียหน้า ลูกเองก็จะเสียสามี เชื่อพ่อ ไปเตรียมอาหาร
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ครับที่เขาอยากจะให้แก้ งั้น
เดี๋ยวลูก ก่อนจะกล่าวหาใครเนี่ยให้คิดไว้ก่อนว่าเขาว่าบริสุทธิ์ และอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะ
เนี่ยครับตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
โอเค
กันคะ
อ้าว เดียคุณพ่อ มาทำไมกันไหนครับมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวข้าวมาให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่รัก
แหม น่าอิจฉาจังเลยนะคะ คุณนี่มีภรรยาดีจังเลยอะ
เดียคุณพ่อครับนี่คุณดีมครับหัวหน้างานของผมเอง คุณดีมครับ ส่วนนี้เดียภรรยาผมแล้วก็นั่นพ่อตาผมเองครับ ท่านเพิ่งมาจากกรุงเทพวันนี้นี่เอง
อ๋อค่ะ อ่า ต้องขอโทษคุณเดียด้วยนะคะใช้งานกันแม้กระทั่งในวันหยุดอะค่ะ กัน ไปชงกาแฟให้พ่อตากับภรรยาสิ
ได้ครับ เดี๋ยวผมมานะ
คือว่า กันเขามีหวังจะได้ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายแทนฉันนะคะ
แล้วคุณดีมจะไปไหนเหรอคะ
ก็เลื่อนขั้นขึ้นไปเป็นผู้จัดการไงคะ เดี๋ยวฉันขอคุยงานกับกันสักชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวจะปล่อยกันกลับบ้านค่ะ ฉันเองก็คิดถึงสามีกับลูกเหมือนกัน
นี่ คุณดีมแต่งงานแล้วเหรอคะ ฉันนึกว่าคุณ ขอโทษค่ะที่ฉันเข้าใจอะไรผิดไป
ตำแหน่งนี้มีแต่คนอยากได้คอยเลื่อยขากันอยู่เรื่อยเลยค่ะ คุณควรหนักแน่นแล้วก็เชื่อใจสามีคุณมากกว่าฟังคำพูดของคนอื่นนะคะ
ค่ะ ฉันขอโทษนะคะ
ขอบคุณที่วันนี้คุณไม่อาละวาดนะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำแบบนั้นน่ะฉันก็คงจะคิดว่ากันไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้เหมือนกันนะคะ
กาแฟมาแล้วครับ นี่ของคุณพ่อครับ
ขอบใจลูก
เดี๋ยวผมกับคุณดีมจะคุยงานกันต่อนะคุณกับคุณพ่อก็ตามสบายเลย
ไปค่ะ
คนบางคนน่ะ ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอหน้าเนื้อใจเสือ แอบซ่อนมีดไว้แทงข้างหลังเรา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณกัน คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายแทนฉันค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
นี่หัวหน้าลำเอียงออกหน้าออกตาเลยนะคะ ใครๆก็รู้ว่าหัวหน้าชอบกัน
พูดอะไรระวังปากหน่อยนะคะคุณฟ้า อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะคะว่าคุณไปทำอะไรไว้ แทนที่จะสนใจเรื่องงาน แต่กลับคอยหาทางทำลายคู่แข่ง ด้วยวิธีสกปรกด้วย ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อ ก็ปรับปรุงตัวซะ แต่ถ้าปรับไม่ได้ ก็เชิญลาออกไปได้เลยค่ะ ฉันไม่แคร์ คุณกันคะ เดี๋ยวเราไปประชุมกันต่อสักหน่อยนะคะ ฉันมีงานที่ต้องโอนให้เยอะเลย อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกน้องคนไหนมีปัญหาเนี่ย ก็ไล่ออกได้เลยนะคะ
ครับผู้จัดการ
เชิญค่ะ
คนบางคนยิ้มแย้มพูดจาดี แต่แอบซ่อนมีดไว้ข้างหลังเพื่อเล่นงานเรา จงใช้สติ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นและได้ยิน เพราะมันอาจเป็นภาพลวงตาเราก็ได้ ไปอาบน้ำค่ะ คุณฟ้ามีคุย <laughs> อะไรอ่ะ มีไงคุยนะคะนะคะเดี๋ยวตามให้ขอโทษ
คือว่าช่วงนี้กันเขาดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปไหมอืมติดขอโทษรุ่นเอามาไม่เคยทำไม่ใช่สิพนักงานบริษัทเอ้ยจะจบอยู่แล้ว เออใช่ทำไมเธอถึงไม่ทำโอ๊ย
ผู้หญิงคนนี้เหรอที่ทาบคาบ <coughs> คาบอะไรล่ะ
เดียเอ้ยไม่ใช่คุณเดีย
แต่แอบซ่อนมีดไว้ข้างหลังเพื่อเล่น ทำไมเหน่อวะ เอาใหม่